ปีนี้ฝนตกน้อยนะคะ โอกาสในการกักเก็บน้ำก็น้อยลงเรื่อยๆ เพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะจบฤดูฝนแล้วค่ะ หลายๆพื้นที่พยายามจะบริหารจัดการน้ำให้พอไปจนถึงแล้งปีหน้าจนกว่าจะมีฝนใหม่ แต่ดูเหมือนว่าในเวลานี้นะคะ การจัดการน้ำดูจะมีข้อจำกัดไปดูชลประทานที่ แปด ค่ะ วางแผนเพื่อที่จะสำรองน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะคะ ถึงแม้จะคาดว่าสิงหาคมกันยายนจะยังคงมีฝนอยู่ก็ตามค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยบงในตำบลประสุขอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาปิดประตูอ่างแล้วนะคะ งดจ่ายน้ำให้กับเกษตรกรที่อยู่ท้ายอ่าง เนื่องจากเหลือน้ำอยู่เพียง แปด ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุ สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ฝนที่ตกลงมาเหนืออ่างเก็บน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วทำให้จำเป็นต้องงดจ่ายน้ำเพื่อสำรองน้ำเอาไว้ใช้ให้กับชาวบ้านกว่า แปดร้อย หลังคาเรือนสำหรับการอุปโภคบริโภคนะคะ สำหรับนครราชสีมามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สี่ แห่งค่ะ แล้วก็มีขนาดกลางอีก ยี่สิบสาม อ่าง แต่ปัจจุบันมีน้ำไม่มากนัก เนื่องจากยังอยู่ในช่วงฤดูฝนที่ฝนยังตกไม่เต็มที่นะคะ คาดว่าจะยังมีโอกาสเก็บน้ำได้ในเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายน และคาดการเอาไว้ว่าแนวโน้มน้ำในอ่างจะอยู่ในเกณฑ์ปกติได้แต่ทางสำนักงานชลประทานที่ แปด ก็วางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า สอง ปี ตามข้อสั่งการของสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อรับมือกับเอลนีโญค่ะ